ทุกคน งัว มาเพิ่นก็เอาปล่อยมันไว้นี่เลยบ่ได้ผูกเลยได้นี่ งัวนี่บ่ได้ผูกเลยมันบ่ครับ โอ้ ตอนแลงมันก็เข้ามาตอนเช้าก็ออกไป โคตรสุดยอด งัวไผ่นี่ก็รวมกันเลย มัน เบิดบ้านรวมอยู่นี่บ่ครับบัดนี้ขี้มันได้แสแล้วแต่ไผ่สิตักเอา
เออ
โอ้ มันนอนแบบสบายเลยบ่ต้องผูกเลย โคตรดี อันนี้เพิ่นก็ฟัดเข้าบ่แม่
ผัดไข่มดแดง
อ๋อฟัดไข่มดแดงนี่ว่าฟัดเข้า เอามาแต่ไสครับ
เอาแม่ไปทั้งมาใส่อ้อมบอนหั่นน่ะ
อ๋อ ออมบอนกับ ไข่มดแดงบัดใด โอ้ มันเป็นอันน้อยๆอยู่เนาะ
เออมันยังน้อยตัวใหญ่ก็ใหญ่ตัวน้อยก็น้อยแม่เนี่ย
อ๋อ อ๋อมันไปแย่ผู้เดียวบ่ครับ
เออไปผู้เดียว ไป
โอ้ไปแย่ล่อๆนี่เนาะต่ำๆบ่มันต่ำหรือมันสูง
เออมันก็ต่ำแน่แหละมันสูงแล้วก็เอาบ่ได้แหละ
อ๋อ อันนี้ฟัดเอาอหย่างออกครับ
พัดเอาพุ่นออก
เอามดแดงออก
เอาพุ่นขี้เยื่อใบตองเด็กอ่ะเออ
พุ่น อ๋อฝุ่น เอาขี้เหงื่อออกนึกว่าเพิ่นฟัดเข้าเบิ่งแต่แรก
เออ
บ่ได้ฟัดไข่มดแดงทุกคน
พัดนี่แหละพัดไข่มดนี่แหละ
อ๋อฟัดไข่มดแดงออก ไก่กระท่ากิน <laughs> สิออมใส่บอนบ่ครับอ๋อ
มันบ่พัดมันก็พุ่นมันก็พัด
บรรยากาศรอบบ้านก็ดีมากเลยทุกคนแบบงัว ตอนเช้าก็ออกไปกินเองตอนแลงก็เข้ามาเองคือแบบบรรยากาศ <laughs> โคตรดีอ่ะคือดีมากอ่ะเพิ่งเห็นเพิ่งเคยเห็น โอ้โห สุดยอดสุดยอดจริงๆ นะลูกน้อยก็เต็มหนึ่ง งัวก็หลายจักงัวไผแน่ บ่รู้เลยว่างัวไผเป็นงัวใคร รวมกันอยู่นี่เบิดเลยทั้งหมู่บ้านแล้วแบบ ฝุ่นเขาจะบอกว่าแล้วแต่ไผสิเอาได้เบิด ทุกคนไปใส่ฝุ่นนะไปใส่ให้ใส่นาเนี่ยนะ แบบดีดีแบบนี้ เบื้องหลังคาเพิ่นก็เอาอิฐไปทับไว้เพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ บ่มีไผซ่อมเฮือนให้ แต่ว่ามีหลานน้อยมา อันนั้นตักน้ำให้ ตักน้ำกินให้ อ๋อ นี่คือ บ้านนากอกนะครับทุกคน ถ่าย ภาพบรรยากาศให้เบิ่ง บ้านนากอก คน อ๋อ โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับภาพบรรยากาศยามแลง บ้านนากอกนะครับเป็นอายุแห้ง บรรยากาศดีนะครับ เมืองมหาไซแขวงคำม่วนนะครับผม